สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับตัวร้านแต่งนะคะที่ถือว่ายอดฮิตมากๆตอนนี้นะเพราะว่าเรามาอยู่ที่ร้านไฮเอ็นนั่นเองนะคะ วันนี้น้องดานะคะนำพี่ใหญ่ตัว Raptor ที่สำคัญเป็นตัว Raptor ดีเซล สองจุดศูนย์ สีเทาใหม่ค่ะ สี Common Grey นั่นเองเป็นตัวรถที่หายากที่สุดในปีนี้นะคะ แต่ที่น้องดามีรถพร้อมส่งมอบนะพี่ๆนะแล้วก็ตอนนี้ลูกค้า เอฟ ซี น้องดาจากจังหวัดเลยนะคะ ก็สั่งตรงเปลี่ยนล้อแม็กมาดูว่าวันนี้เปลี่ยนชุดใหญ่มีอะไรกันบ้างนะคะอ่ะเริ่มต้นกันเลยเนาะคันนี้นะคะเป็นที่นิยมมากๆเลยนะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนลายล้อแม็กนะคะคันนี้นะเป็นของ Wake Force เลยนะพี่ Wake Force ล้อคันนี้จะบอกว่าราคาล้อแม็กคันนี้แสนกว่าเลยนะพี่ๆแสนกว่านะคะ แค่ตัวล้อแม็กยังไม่รวมอย่างอื่นนะ อันนี้นะคะเป็นตัว Wake Force สีดำเงาทั้งหมดเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวยาง โตโยชายนะคะคันนี้เนาะก็จะเป็นสเปคตัวยาง สามศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นลายดอกยางที่ดุดุมากๆเลยแบบนี้เวลาใส่กับตัวล้อ Raptor เนี่ยเท่มากๆเลยค่ะ แล้วที่พี่ๆเห็นนะคะคันนี้เนาะะเรามีการเปลี่ยนในสองตัวจานเบรกพร้อมกับตัว Brembo นะ ตัวนี้นะคะก็ถือว่าตัวนี้เป็นเบรก Brembo ยี่สิบ แซด นะคะ Panamera สีเขียวมะนาวโลโก้ดำแบบนี้เลยเป็นตัวยอดฮิตมากๆเลยค่ะพี่ๆนะเราพร้อมกับตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวจานเบรกหน้า สี่ศูนย์ห้า หก pot ด้านหลังเราใช้ สามแปดศูนย์ สี่ pot นะคะ แบบนี้นะคะ ก็มีหลากหลายสเปคสามารถเลือกได้เช่นกัน มาพร้อมกับตัวท่อของตัว เจ ที ซี นะคะไทเทเนียมตัวนี้นะคะก็คือเป็นตัวตรงรุ่นของตัว Raptor นะคันนี้ก็เป็นตัว AdBlue นะคะ ตรงรุ่นนะ เป็นท่อ เจ ที ซี ไทเทเนียมมีสกรีนคำว่า Raptor มาให้พี่ๆด้วยนะคันนี้นะคะ แต่สามารถติดในส่งตัว เอเวอเรสต์ได้เหมือนกันนะพี่ๆนะ อันนี้เป็นท่อออกข้างนะคะ ออกออกข้างนะแยกกันนะคะอ่ะแบบนี้เลยค่ะ จัดชุดใหญ่นะคะ เสิร์ฟให้เลยไม่ว่าจะแต่งหลักหมื่น หลักแสน กี่แสนติดต่อกันเข้ามาได้เลยด้านหลังนี้เป็นตัว Raptor กำลังเตรียมติดตั้งเพิ่มเติมค่ะพี่ๆมาดูตัวส่วนตัวโช้คกันว่าพี่ๆบางบางคนยังไม่เคยเห็นโช้ค Fox เนาะของตัว Raptor นะคะ อันนี้เป็นตัวโช้ค Fox นะคะของตัวรถที่ติดมาจากโรงงานแล้วนะ อันนี้คือตัวของเขานะคะที่มีทั้งหมด สี่ ต้นในตัว Raptor แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวตกแต่งหล่อเดี๋ยวน้องดาจะมารีวิวอีกอีกอีกทีนึงนะพี่ๆนะว่าตกแต่งออกมาแล้วหล่อแค่ไหนกับงบคันนี้หนูจะบอกว่าสุดๆ แต่งแพงมากๆ แต่ถือว่าได้ตัวที่สุดของตัวรุ่นล้อแม็กเลยนะพี่ๆนะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมตัวคลิปเต็มตอนติดตั้งเสร็จแล้วอีกทีนึงค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ